ไม่ได้เปิดมาเดี๋ยวแม่งก็ไปห้องที่แม่ง นี่ก็โดนโนอยู่ดีไอ้เหี้ย เบฟ้ามีอยู่
วันเดียว
วันเดียวเหี้ยอะไร
เอ้ามึงบอกกูวันเดียวอะ
เบฟ้ามีอยู่8เบก็อตเบเล่มีอยู่3
วัดเบลเล่บวกอะไรบ้าง
ไอ้วัน รีกระสุนไวแล้วก็สับปืนไว
เพื่อ
ชื่อไม่รู้อ่ะเหี้ยมันเดี๋ยวกูไปอ่านให้ฟัง ก็อตเบเล่ ก็อตเบเล่ สูงสุด 75% เมื่อใช้ซ้อน กันกับความเร็วในการเปลี่ยนอาวุธ 75% รีไอ้สับไวเรา 50% อยู่แล้ว เพิ่มมาอีก 25 เองเหรอ โอ้โห
ฮะ
ก็อตเบเล่เพิ่มมา 25% รีโหลดเปลี่ยนอาวุธบวก 2% หูย ไอ้เหี้ย เบฟ้าสับไวบวก 2% ก็อตเบเล่สับไวบวกไอ้ 25% คุณพ่อมึงอะ ลองเล่งมันดูดิ วัยรุ่นนาซี กูว่าแม่งไม่อยู่อ่ะเปลี่ยนห้องเดี๋ยวปะ
กดให้แม่งเด้งอ่ะ
จะยึดห้องแม่งทำไมว่าห้องอยู่อย่างไกล
เออนี่ไงบินไปแล้วสัตว์ เฮียบินไปแล้ว
เล่นไม่ดีมีแคนโนบอมเชื่อเลยนะเขามีแต่เล่นดีมีแคน โนระเบิดเกียนบอมบาเลือด ไม่โนหน้าใช่ไหม มาดิปะ โอ้ยเฮียเล่นซอมบี้คงไม่กอขออยู่แล้วแหละปะ
โนเบิร์ตเกียนบอมบาเลือดบอมบานี่เป็นปืนอะไรวะ เป็นระเบิดหรือปืน
AK บอม กับ
เอเคบาร์
พ วกระเบิดอะเอระเบิดบอม ไม่ระเบิด
บูม
ระเบิดเขาเรียกว่าเกียนกันเว้ยส่วนบอมนี่เรียก AK บอม
ตัวดอกมึงมีถังแก๊สด้วย
ใช่เหรอ
ถามไม่เคดู
ไม่ใช่ว่าหมดไปแล้วเหรอกูเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงได้ไป กูเพิ่งได้ไปอีก
หรอ ไม่รู้วะเนี่ย ไหนว่าเปิด
เออไม่เชื่อยิ่งยโสอุดรอุบลเลยแล้วใช่ไหมเฮ้
กระเป๋าดูดิ มีเหรอวะกูเปิดทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอวะเปิดเล่นแล้วนะ ฮะมาจากไหนอีกวะ
กูเล่นได้ไปดูในไอ้นั่นอะข้อความอะ
อ๋อแสดงว่า มีได้จากขั้นแล้วก็ได้จากยศหรือเปล่า ใช่ไหมไม่ได้จากขั้น
ไม่ใช่
หรือไม่ก็ได้จากเวลาเก็บเวลาใช่ปะ
กูได้จากไอ้นั่น เวลา เออ
อ๋อ
สไปซี่ชีส โอ้ยคีย์บอร์ดเสียงดังแม่ง
Okay, let's go.
แค่บอก ขอโทษ ชิงชิงชิง ชิงชิง ชิง เอากูก็ใช้อยู่
มึงยังไม่ขายแดกอีกเหรอวะ
ซื้อมาทำไม <laughs> อยากรู้
ท่านโดดท่านโดด
ปล่อยแม่งโดดไปเหี้ย
ตาย บนตัวท้าย
ฮะ สองตัวไอ้ควาย บนเข้า
ตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้ายเห็นไหมกูบอกแล้วว่าตัวท้าย
ของดีจากบูเลนอง อ๋อตกใจ
ใช่ ใช่เหรอ ก็ไหวนะ มึงมีไอเทมรีไวปะล่ะ นั่น มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันคือรีอะไรล่ะรีกระสุนเหรอ เออ อ่ะฮะ
หลงแมปปะเฮียเนี่ย
เฮ้ยมันหลงแมปป่ะวะเฮ้ย
ว่าฟรี มึงเชื่อกูป่ะก๊อต
ฮะ
วิ่งไปกูเร็ว
วิ่งไปไหน
วิ่งไปบ้านมันไปดูกันไป
กูอยู่หน้าห้องเขียว ไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันเลงบั๊กเว้ยมันค่อยๆกระดึบออกบั๊กเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็โลกด้วยสัตว์
ไอ้เหี้ยเป้าเหินหัวไงจะยิงหัวเป้าเสือกเหิน
ว่าเดี๋ยวบนเข้า
ตัวท้ายตัวท้าย
หายพ่อง
แล้วมึงดันโอ้โหดันไปยันบ้านมันแล้วนะมันยังไม่ออกแท่นมาให้กูเห็นแล้วตัว
ต้องรับเข้า ออกมาแล้ว โดดสามแยกแล้วหน้าตัวนึง
เรียกเพื่อน
โดดสายแยกไปแล้ว
อะไรโอเคดูให้กูอยู่
ดูชีชีนะ
กูเจ็บมากกูให้เม็ดเดียวเลยเค วาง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 
Bomb has been planted.
ตัวซอมบี้เจ็บนะกูไม่รู้เติมยาเปล่า
Double kill.
ไม่ตายระเบิด
โอ้โห
Helmet
แค่เหลือ
เหี้ย
protection.
24ไม่
กูไม่เล่นละปืนเหี้ย
<laughs> แจ้งดิแจ้งแจ้งมันแจ้งได้ดิ
Okay, let's go.
บะลงบะลงบะลงบงสึงสึงสึงพงพงสึง
มันชื่ออะไรวะ
เออกลางคืนโอ้ ยาวมาเต็มเลย
ใช่เหรอ สับสนนะบอกไว้ก่อนไอ้เหี้ยทำสู้
เอา ปอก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 
ทำทรงบอกสับสนไอ้เหี้ย ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้เยอะ
อืม อยู่ไหน
เอ้า
ตายอ้าวเอ็งเจ
เอ๊ะ
เอ้าทำไม
เอ้า
เอ้า
เอ้าก๊อต
เอ้า เอ้า
เอ้า
ไอ้สัส
อะไรอ่ะ งงนะ
เอ้า สรุปเพื่อนกูตายหมดเลยเอ้า
เอ้า
เชี่ยอะไรล่ะเกิดเชี่ยอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น
งงนะ ไม่ได้กอของใช่ปะ
ไม่
กูจะเล่นที77เอ้ย APC9 ไอ้สัส
Mission fail.
ไม่เล่นหรอก T77 เล่นไม่เป็น
All right, let's move out.
โอ้ยยาวเยอะอีกว่ะเชื่อกูป่ะ ไปรับยาวเลย
เฮียกูทีกูโดดปาดไปเฮีย
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่อ้วนกูรีบวิ่งกลับอย่างไวเลย ยาวขวาตัวยาวขวาตัว ยาวขวาตายไอ้อ้วนวิ่ง กูวิ่งกับอ้วนนะ
บูลลี่เหรอบูบี้เหรอมึงบูบี้เหรอ
ไม่ได้บูบี้ ไอ้เชี่ยแล้วมันใช่เหรอมันตาม อ้าวอ้าวอ้าว
เฮีย บูบี้กู
แท่นหลุดแล้ว
คนเลยหรู โอเคตามกูมาแล้วเหรอ
Bomb has been planted.
ฮะ
ไม่ได้เจล่าไม่ได้
ตามมาได้
ทำไม ดิสไหน ดิสไหน ตัวพูดใช่ไอตัวฟังนะ อ่ะเรื่องอะไร
ทำไมวะ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวคลิปหลุด
อุ้ย
Mission failed. All right, let's move out.
<laughs> อุ้ย เต็มเครื่องอ่ะ อ๋อแล้วไป
แต่ทำไมมึงไม่เอาไว้ในเมลโรงเรียนวะพื้นที่มีไม่จำกัด
แต่จานเปิดมาตกใจ <laughs> โอ้อะไรน่ะ
เอ้ากูรู้จานเขาก็ดูไอ้สัตว์
แล้วท่านมีของดีแม่แต่งครูเลย
แต่แค่แม่งอายกัน
<laughs> เออ
กูเขาชอบเปล่าเอ๊ะยาวขวาเจ็บมาก
<laughs>
Headshot.
เจ็บตาย สวยยาวหมดแล้วยาวหมดแล้วรับสั้นเลย เคหนีกูวัดเองกูนี่ ตัวตึง เห็นไหมมันรู้ว่ากูจะมาวัดแม่งไม่กล้าวิ่งมา
โอ้โหโค้งโค้งไม่ใช่โค้งละ ไปไหนไม่รู้ละ
กูว่าโดดว่ะ
เขียวเล็กมั้ง กลับบ้าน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  อยู่บ้านมันอะรับยาวคนนึง
รับยาวเฮียแล้วแม่งวิ่งวิ่งวิ่งสั้นกันหมดเลย
นะยาวคนนึงนะ เอ้า เล็งที่อะไรไอ้สัส
โอ้โหเฮียอยู่ไกลเลย
อย่าบูบี้
อยู่ไกลอยู่ไกล
โคตรเหี้ยไอ้สัส
Mission success.
ไม่กูนึกว่ามันจะวิ่งออกยาวไปไง กูก็เลยกระโดดไปกะล็อกปืนเฮียอะไรวะพี่วะ เฮ้ย อยากเล่นพี่แลกกัน นี่แกลลิ่งว่ะ โหโคตรนิ่งไอ้ขี้โคตร โคตรนิ่งแต่แม่งสายเว้ยถ้ากดค้างนานๆแม่งสายจัดเลย
เอาละ ลงไปลงอ้าว
นี่ไงไอ้สัส
ท่านหรือบนว่าบนหลุดแล้ว
เอ้ย ท่านไวเค กลับไปละ ใช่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  ไม่นะ โอ้ยอยากให้ลองเล่นว่ะเฮีย ปืนอย่างนิ่ง เคเล่นปะ ไม่แย่ เอาปะเค อยู่ไหนวะบนเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหน
สามแยกบนอ่ะ
เข้าบีไปแล้วเข้าบีไปแล้ว
Double kill.
เนี่ยมันเหลือสองตัวกูนึกว่าเหลือตัวเดียว
โอ้กู
ไม่กูมันมีตัวเข้าบีไปตัวนึงเว้ย
Mission
กูก็เลยนึกว่าเหลือตัวเข้าบี โอ้โหพี่อ้วนกูแม่งเปลี่ยนปืนแล้วอ่ะ แต่ว่ามันดีกระสุนช้าช้ามากนะสองนัดอะ โอ้ย โค้งโค้งโคตรเจ็บ โค้งโคตรเจ็บ
กดเข้า อุ้ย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 กูโคตรซาก
ไอตัวนั้นแหละเจ็บ ตาย
Double kill.
เข้าแล้วตาย
เพื่อนดันบ้านให้ละ
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยพี่อ้วนกูวิ่งขึ้นไปแล้วไปเจอเพื่อนนู่นแล้วน่ะ
อย่าบูบี้อย่าบูบี้เรา
เฮ้ยพี่แกปาดสองว่ะ เออ
All right, let's move out.
เป็นเสีย
ไม่พี่แกแบบอ่อนให้ไงแบบยืนนิ่งให้คนในทีมไปสู้ก่อนไง พี่แกรู้พลกำลังคนไง
ไม่ยาว
กูไม่ได้ดูแท่น
ว่าเอหลุด
หายละ
มึงเชื่อกู
หลุดแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยตอนกูลิงรอแม่งไม่มา ไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่อยู่ในบีอยู่ทำไมวะรออะไร
โอ้ขาขาตาย
ฮะ ผู้ชาย อยู่นั้น
Red team win.
มุมมันดีกว่าไอ้เหี้ย
เออมุมมองเอมันแวบแวบแวบ แต่ถ้าเป็นกูไปแวบแบบกูเล่นไม่ได้นะเว้ย
เห็นปะ
อืม อ้าวทำไมกูได้เป็นหัวเฉยเลยวะ บอกก่อน ลุกขึ้นมา ก็ปิดอย่างนี้แล้วกัน บูเตือนต้นนึงกินอยู่ พอกินแล้ว บอกกินแล้ว ก็กินก่อนตัวเก่ามาเมื่อกี้ไปอัน แล้วแต่เนาะ มันแจกก็ได้ไม่แจกก็ได้ ไม่มีคนกดเลยอะ ถูกป่ะวะปิดสองเออถูกแหละ 66มีเหรอ OA ได้คิด กดดิ ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ เจอยู่ปะเนี่ย ให้มันกดรอไปเลย
Okay, let's go.
อ๋อเดี๋ยว บนเหรอ ท่านไม่มีเนาะ อยากวิ่งแท่นมากเลยแต่กลัวดักว่ะกลัวโดนดัก บ้านเปล่าวะไม่ใช่มันดันบ้านแล้วนะ โดดแท่นนะ เจ๊เคย เจ็บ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 ไป โอ้โหเคยเจ็บว่ะเหลือ6
เดี๋ยวมาไม่ได้
Bomb has been planted.
มันอยู่ไหนมันหลงแมปปะบั๊กปะ เออ แล้วกูได้ยินเหมือนสามแยกวะรู้ว่าเสียงมึงอ๋อโอเอไอ้เหี้ยเสียงมึง เฮ้ยใช่สามแยกเสียงสามแยกจริงด้วย โอ้โหโคตรเจ็บอะ
Mission success.
ไม่รู้
All right, let's move out.
เอา ถ้วยไปเก็บนะ ตัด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  มันมีตัวตัดบนอ่ะกูหาไม่เจอละไอ้เหี้ยหายไปละ แม่งเฮ้ยกูว่าจะวัดมันตรงไหน ตาย โอ้ยกระสุนหมดโอ้โหล็อกต่อไม่ได้ ดันเลยเหรอ ฮะ
Headshot.
ฮะ เอ้ยในบีในบี วางเอวางเอวางเอเล่นเอ ตัน กับประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเฮาขี่ไป
Bomb has been planted.
หัวมันน่าจะไปเอาก่อนแล้วแหละ หืม
Mission success. Okay, let's go.
จะได้แล้ว รออยู่ รอโอนให้อยู่ บนตัว เจ็บเจ็บเจ็บโดนระเบิด ตายตัวเจ็บตาย บักบักบักเจ็บตาย
Bomb has been planted.
โอ้โหแม่งมีไอเทมบอกเลือดศัตรูแล้วกูแม่งมั่นใจขึ้นเยอะเลยว่ะ แม่งบอกได้ไม่ผิดจุดเลยอะบอกได้แบบ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่การเดาอะ บอกไงก็ถูก 100% อะ
Headshot.
ไอ้เครื่องประดับที่มึงใส่มันช่วยอะไรวะ เลือดเพื่อน
All right, let's move out.
อ๋อ ระวังตัดนะ กูโยนระเบิดไปแทนละ ท่านเจ็บท่านเจ็บ ยัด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 ได้ปะ ยัดแท่นอ่ะมันเจ็บแล้ว กูว่าห้องเอระวังห้องเอนะ สวย เฮ้ยกูไม่ได้ถือปืน กูไม่ได้ถือปืนเมื่อกี้นี่
Okay, let's go.
ตัดตัดตัดแท่นตัดตาย แท่นลงนะระเบิดสองลูกไม่โดน กูล็อกบนให้ บนเจ็บมากบนเจ็บมาก ต่ำกว่าครึ่งนิดหน่อยตายตายตายตัวเจ็บตาย สวย เออแม่งล้อมเลยว่ะ ไม่เหลือให้กูได้ยิงเลย เอาเพื่อนวางยังวะ ไม่มีคนวางเลย อืม
Bomb has been planted.
กี่ชุด อืม ไม่บีป่ะ เฮ้ย โอ้โหบ้านเราเลยบ้านเราเลย 52 แอสซิส5 เฮียได้ เดอะเบสแอสซิสเฉย
Red team win.
เฮ้ย รีกระสุนไว้ของเราเอ้ยกระสุนสำรองเพิ่มขึ้น 8% 387แล้วว่ะจะ500แล้ว อย่างน้อย400ขึ้น50ขึ้น ที่แคนได้ไหมครับ แค่ไหนก่อน เออ เออแค่ไหนวะ หัวห้อง ไปเลยป่ะ เคไปสร้างดิ ไปห้อง18เอ้าไอ้เหี้ยมึงใส่รหัสเหรอถอดเอารหัสออกก่อน เอาออกยัง ของกูมันยังเห็นว่าใส่อยู่เลยวะ เอานี่ไงออกแล้ว